สวัสดีค่ะ 3 เคล็ดลับเปลี่ยนลูกค้าให้เป็นคนรัก โค้ชเหมยวาสนาสโตจานอฟสกี้ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เข้าสู่เพจสอนมือใหม่ทำออนไลน์ให้มีรายได้ 7 หลักนะคะ วันนี้ค่ะโค้ชเหมยก็มีความรู้ดีๆค่ะ มาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนค่ะ 3 เคล็ดลับเปลี่ยนลูกค้าให้เป็นคนรักนะคะ คุณสามารถที่จะเอาเคล็ดลับนี้ค่ะ ไปใช้กับธุรกิจของคุณ ไปใช้กับงานของคุณ หรือไปใช้กับลูกค้าของคุณนะคะ ก็จะสามารถทำให้คุณค่ะ ประสบความสำเร็จมากยิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไปค่ะ โค้ชเหมยแบ่งปันจากสิ่งที่โค้ชเหมยค่ะทำธุรกิจค้าขายอยู่บนโลกออนไลน์และโลกออฟไลน์มาเป็นระยะเวลา 20 ปีค่ะทุกคนค่ะ อยู่ในเส้นทางของการค้าขาย อยู่ในเส้นทางของการดูแลลูกค้ามาโดยตลอดเลยนะคะ และโค้ชเหมยก็ได้หยิบเรื่องราวเนี่ยค่ะ มาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคน เพราะว่ามันสำคัญกับคนที่ทำออนไลน์นะคะ คุณทำออนไลน์ คุณทำออฟไลน์นะคะ ล้วนจะต้องใช้ข้อนี้อย่างมากๆเลยนะคะ 3 เคล็ดลับเปลี่ยนลูกค้าให้เป็นคนรักได้อย่างไรค่ะ และต้องขอชื่นชมทุกท่านอย่างมากๆเลย ไม่ว่าคุณค่ะจะประสบความสำเร็จแค่ไหน แต่คุณยังรักในการเรียนรู้รักในการพัฒนาตนเองคุณยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ และ 3 เคล็ดลับ เปลี่ยนลูกค้าให้เป็นคนรักได้ยังไง เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะคะ เคล็ดลับที่ 1 ก็คือจำชื่อลูกค้าให้ได้ และเรียกชื่อเขาบ่อยๆ สิ่งนี้จะทำให้คุณค่ะ ได้ใจลูกค้าเต็มๆเลยนะคะ ลูกค้าจะมอบหัวใจให้กับคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ บอกเลยว่าเขาจะมีความสุขอย่างมากๆเลย โค้ชเหมยเหมือนกันเป็นคนหนึ่งที่เวลาที่เราเข้าไปฟังไลฟ์ใครแล้วเขาเรียกชื่อเราค่ะ เราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ย เราคือคนสำคัญอะเราคือคนหนึ่งค่ะที่เขาเอาใจใส่ เราคือคนหนึ่งค่ะที่เขาจำชื่อได้ เขาจำเราได้อย่างดีมากๆเลย นั่นหมายถึงว่าเขาให้ความใส่ใจ เขาให้การเข้าถึง เขาให้การเข้าถึงกับตัวเราอย่างมากๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนลูกค้าให้เป็นคนรัก ให้คุณจำชื่อเขาให้ได้ และเรียกชื่อเขาบ่อยๆ ในตอนที่คุณไลฟ์ในตอนที่คุณนำเสนออะไรก็ตามแต่ค่ะ เรียกชื่อเขาจำชื่อเขาให้ได้ คุณจะได้ใจเขาอย่างเต็มๆเลยทีเดียวนะคะ เรื่องนี้เป็นกฎของการที่ทำออนไลน์ เป็นกฎของการทำธุรกิจค้าขายนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจค้าขายอะไรก็ตามแต่ ข้อนี้สำคัญมาก เรียกชื่อเขาบ่อยๆ และจำชื่อเขาให้ได้ เขาจะเกิดความรู้สึกว่าคุณเอาใจใส่เขาอย่างมากๆ และเราจริงๆแล้วเราก็ใส่ใจเขานั่นแหละ เราจำได้แล้วก็คือการใส่ใจนั่นแหละนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนสามารถเอาเคล็ดลับข้อนี้ไปใช้นะคะ ทุกคนค่ะ และทุกคนจะสำเร็จอย่างปังๆ อย่างแน่นอน และเคล็ดลับข้อที่ 2 ก็คือ ใส่ใจลูกค้าให้มากๆค่ะ ใส่ใจยังไงเอ่ย ใส่ใจด้วยการถามถึงสารทุกข์สุขดิบ เอ่ยชื่อเขาแล้วจำชื่อเขาได้ อย่าลืมถามสารทุกข์สุขดิบว่าอ๋อเป็นยังไงบ้างพี่สบายดีไหมช่วงนี้ไม่ได้เจอกันเลยนะคะ พี่คงยุ่งๆอยู่ พี่สบายดีใช่ไหมคะ เอ่ยคำแบบนี้เหมือนเรากำลัง เหมือนแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอหน้าเขาแต่เขามาดูเราอยู่หน้ากล้องอะนั่นหมายถึงว่าเขาก็เห็นเราเป็นคนหนึ่งที่สำคัญกับเขาเช่นกัน และเราก็อย่าลืมใส่ใจเขาให้มาก ลูกค้าของเรา คนรู้จักของเราคนที่มาดูไลฟ์เราค่ะ เอ่ยได้ เอ่ยเลย แต่ถ้าเป็นจำนวนเยอะๆที่มาดูไลฟ์เราค่ะ คุณก็สามารถที่จะเอ่ยแบบรวมๆนะ คิดถึงทุกคนนะคะ สวัสดีไปให้ถึงทุกๆพื้นที่เลยค่ะ โค้ชเหมยจะชอบใช้คำนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ จะทำให้ผู้ฟังค่ะ เขารู้สึกว่าเขาไม่ถูกละเลย และเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ เมื่อเราให้ความเอาใจใส่ เมื่อเราถามถึงสารทุกข์สุขดิบค่ะ ไม่ต้องเยอะหน้าจอนะคะ แต่คุณสามารถที่จะเอ่ยคำบางคำที่มันทำให้เขารู้สึกดีได้ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่โค้ชเหมยใช้มาตลอดเป็น 10 ปี 20 ปีค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าโค้ชเหมยต้องดูแลลูกค้า ต้อง retention ลูกค้า ต้องใส่ใจลูกค้าเป็นอย่างมากๆเลยในการทำธุรกิจการค้าการขายนะคะ และมีทีมงานมีองค์กรนะคะ ยิ่งต้องใส่ใจผู้อื่นให้มากๆเลยนะคะ เมื่อคุณใช้เคล็ดลับข้อนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณค่ะ เป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง โอเคนะคะ เอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ และเคล็ดลับข้อที่ 3 ก็คือ คุณจะต้องนำเสนอ คุยด้วยความจริงใจค่ะ ความจริงใจคืออะไรคะ ความจริงใจคือพูดในแบบฉบับเรา พูดในแบบตัวตนของเราที่เป็นอยู่ คุณจะต้องมอบความจริงใจให้กับลูกค้า มอบความจริงใจให้กับเขานะคะ เพราะว่าคนที่เขาฟังอยู่เขาดูออก ว่าคุณกำลังเฟกหรือคุณพูดด้วยความจริงใจ เขาดูออก คุณให้แบบไหน คุณให้ด้วยการหวังผลประโยชน์ หรือคุณให้เพราะว่าคุณต้องการได้รับผลประโยชน์นั้น คนดูเขาดูออก ดูออกจากแววตา ดูออกจากคำพูด ดูออกจากการแสดงการนำเสนอของคุณอย่างชัดเจนมากค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะ 3 เคล็ดลับนี้คุณเอาไปใช้ ยังไงคุณก็มียอดที่ดีขึ้นแน่นอน และคุณก็จะมีลูกค้าค่ะ ที่กลายเป็นคนรัก แม้คุณยังไม่ได้ขายอะไร เขาก็ถามซื้อ คุณจะขายอะไร เขาก็ซื้อ เพราะว่าเขากลายเป็นคนรักของคุณแล้ว เรียบร้อย ถ้าคุณเอา 3 กระบวนการ 3 เคล็ดลับนี้ไปใช้นะคะ และสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ เมื่อใช้กระบวนการนี้แล้วนะคะ คุณอย่าลืมตอนที่คุณจบไลฟ์ตอนที่คุณกำลังจบการพูด อย่าลืมอวยพร อย่าลืมบอกเขาว่ารักษาสุขภาพด้วยนะคะ เป็นห่วงนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นอากาศหนาว ดูแลตัวเองด้วย อย่าลืมทานเสริมอาหาร อย่าลืมดูแลร่างกายของตัวเอง อย่าลืมห่มผ้าหนาๆ หรือเป็นการอวยพรที่ขอให้พี่ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่หวังและตั้งใจนะคะ สิ่งนี้โค้ชเหมยใช้มาโดยตลอดค่ะทุกคน ถ้าใครแกะรอยนะ คุณจะรู้ว่าโค้ชเหมยใช้มาอย่างยาวนาน ใช้มาอย่างแท้จริงเลยนะคะทุกคนค่ะ 3 เคล็ดลับนี้คุณเอาไปใช้ยังไงธุรกิจคุณก็รุ่งและสำเร็จและคุณก็จะได้ใจคนอย่างมากๆเลยทีเดียวค่ะ และถ้าใครมาฟังไม่ทันนะคะ ทวนให้สั้นๆค่ะ 3 เคล็ดลับเปลี่ยนลูกค้าให้เป็นคนรัก ข้อที่ 1 จำชื่อเขาให้ได้และเรียกชื่อเขาบ่อยๆ 2. แสดงความใส่ใจให้มาก 3. นำเสนอด้วยความจริงใจ นำเสนอแบบตัวตนที่เป็นตัวคุณเอง ใส่ใจเขาให้มากๆ นำเสนอด้วยความจริงใจ คนฟังดูออกนะคะ คนดูดูออกนะคะ ใช้ 3 เคล็ดลับนี้ ชีวิตคุณ ธุรกิจของคุณ องค์กรของคุณสำเร็จปังๆ อย่างรัวๆ แน่นอน เพราะว่ามันคือการ retention คือการรักษาลูกค้าให้เป็นคนรัก และรักษาฐานผู้บริโภค และรักษาสายสัมพันธ์ที่ดีให้กับธุรกิจให้กับองค์กรของคุณอย่างมากๆเลยทีเดียว เอา 3 เคล็ดลับนี้ไปใช้นะคะ และคุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จมากยิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไปอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ในไลฟ์นี้และท่านที่มาฟังย้อนหลังนะคะ และเรามาพบเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ และทุกคนสามารถกดติดตามกด See First และกด Subscribe ด้วยนะคะ และคุณก็จะได้รับความรู้เจ๋งๆค่ะโค้ชเหมยก็จะมาส่งความรู้มาส่งเคล็ดลับมาส่งความลับที่ไม่มีใครบอกคุณ และคุณสามารถเอาไปใช้เพื่อให้เกิดผลลัพธ์กับตัวคุณได้ทันทีได้อย่างแน่นอนนะคะ รักทุกคนนะคะ ปรารถนาดีกับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะสำเร็จสำเร็จในสิ่งที่หวังและตั้งใจนะคะ รักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย